ช่องยี่สิบสามเวิร์กพอยต์
เป็นเพราะคุณเลิศเอาไอ้นี่ออกว่ามันเลย
อะไรนะ
ไม่ได้
ไม่หลุด
เปิดบ้าน
เปิดบ้านเมาส์เดอะเฮาส์
ฮะ ฮะคุณเลิศเป็น
เดอะโฮม
อิ่มแย้วอิ่ม
เราเอาจุก
เดอะอะไร
แย้ว
ออกหรือเปล่ามันเลยลื่น <laughs> มันไม่มีสูญญากาศ
อิ่มแย้ว
จริงเหรอ
อ๋อ
เออ
เกียว
บ้าไม่เกี่ยวหรอก
เอาจุกออกเอาเดินตั้งนานเขาเดินตามมึงเรายังไม่ล้มพอจุกออกปืดเลยเห็นไหม
จริงเหรอ
เอ
อ่ะ
ไม่หรอก
อ
แสนดี
มั้ง
มันไม่กระแทก
เอามาลองดูไหม
เอาไว้ถอดรองเท้าเลย
มาลองดูมาลองดูมา
อ่ะพี่เอิร์ธแสนดีอมแล้วให้
<laughs> มีรอยฟันไหมขอดูรอยฟันแสนดีหน่อย
มีรอยฟันไปดูนี่รอยเลือดเปล่า รอยฟันไม่เท่ากับรอยเลือด
แต่นี่
อ่ะแสนดี
เอามาแสนดีมาเดี๋ยวพ่อใส่ให้
แสนดี
ปิ๊บปิ๊บน่ะ
วันนี้เป็นแม่วัวน้อย
ไม่ถอดไปเลยแป๊บเดียวแหละ เพื่อนเดี๋ยวก็เช็ดใหม่ เช็ดเท้าเอาเนาะ สวัสดีก้า
ชุดน่ารักจังเลยอ่ะ
วันนี้เป็นแม่วัวน้อยก้า
อ่ะไปใส่เท้าก่อน
เมื่อกี้เพิ่งล้มไปเล
เอาเท้าไปก่อน
ย
เท้าไปใส่กิ๊กกิ๊กไว้
ใส่เถอะมันจะเสียงดังปะถ้าเกิดเข้ารายการ
ฮะ
ก็เดี๋ยวค่อยถอด
อ๋อมันถอดง่ายใช่ไหม
ให้ดู
อีอันนี้ปะที่มันลงคอเดี๋ยวมันปิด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 
ไป
เอาปิ๊ดปิ๊ดปิ๊ดอะไรเนี่ย
อ๋อ
น่ะจับพื้นเลยทีนี้
อ๋อ
เนี่ย ทีนี้ลองดูดิอี
อ่ะ
เต้นด้วย
กรอบป่ะ
อ่ะ
เต้นด้วยไหม
หนูถ่ายเบื้องหลังไว้ให้
มา
เต้นด้วย
อีกรอบป่ะ
ลงแน่นอน
ทำให้ฉันชอบต้องรับผิดชอบด้วยนะ
ไม่เขาเดิน ตั้งนานแล้วอ่ะ
ว่าจิจ้าจ้าจ้าเห็นเป็นเพื่อนเล่นหรือไงมาทำตัวน่ารัก
เจ้า อุ๊ย ไอ้หนูเซ็นแทนก็ได้มันเป็นของบริษัท
โอ้ แล้วพอจะรักก็หายหน้าไปสวัสดีค่ะพี่คนสวยยัง
เออ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะนายัง
พี่คนสวยมากเพราะพี่คนนี้เป็นคนทำค่ะ
เนี่ย
สวัสดีค่ะ
จะเอ๋จะเอ๋เออจะจะจะ
แม่ไม่ให้ไม่ให้เซ็นใบนั้นไปเลยเหรอ
ทำไว้จับไว้นะ
หมดหนี้อ่ะ
เพราะว่าอะไรนะ
หมดหนี้
ไม่ถอดรองเท้า
พี่แจงเป็นพี่แจงทำพี่แจงมาให้เซ็น
เดี๋ยวลื่นอีกอ่ะ เสียวเสียวเสียว
แล้วก็ตัวจริงเดี๋ยวค่อยจะส่งมาให้พี่เด้อ
เดี๋ยวเขาน่าจะ
จ้ะ
โอเคถ้าโอนเดี๋ยวพี่ส่ง
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะพี่สวัสดีค่ะ
สุมาตะเอื้อย
ได้เดี๋ยวให้พี่แจงเอาเข้ามาให้
นี่นะคะดูคุณแม่ผู้จัดการเราก็ท้องนะคะตามตามกันมาเลยนะคะ น้องเอมิคุณแม่นั่งดีๆค่ะ
จะดูนะคะ
กีจะออก
หนูกลัวนอนอ่ะเว้ย ไปภาษี
สวัสดีแล้วเมื่อกี้สวัสดีแล้ว
เราจ่ายภาษีตามถูกต้องนะคะสรรพากรไม่ต้องเข้า
นานี่นานี่นาแสนดีเพลงใหม่คุณแม่ชื่อเพลงอะไรจ๊ะ เพลงใหม่คุณแม่ชื่อเพลงอะไร ประกาศให้รู้ทั้งอำเภอว่าเธอคนนั้นคือแฟนฉันบอกให้รู้ทั่วกันว่าเธอคนนั้นคือแฟนฉันอ้าว <laughs> จะใครยังคิดเข้ามาต่อแย่ต้องเชิญไปออกโหนกระแส แน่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 ให้แกน่ะโดนทั่วลงอ้าวลงลงลงทั่วลง
เนี่ยลื่นแล้วลื่นแล้ว
อ๋อพี่เอิร์ธพี่เอิร์ธเอาตัวจริงมาให้ใช่ไหม
อ้าว ค่ะ
ไม่รู้ดิพี่จุ๋มก็
ใช่
อ่ะ
สวัสดีสวัสดี
กระโปรงแม่ดำนะ
เอ๊ะอีกทีอีกที one two three ประกาศให้รู้ทั้งอำเภอว่าเธอคนนั้นคือแฟนฉันบอกให้รู้ทั่วอ่ะ
เห็นไหม บอกแล้วต้องมีแม็ก พุงออกอะนั่น เห็นไหมอ้าเนี่ย
อ๋อ
ต้องมีตะขอ
<laughs> ต้องเย็บ เอ้า
เอ้าชุดจะดำ
มาเหยียบกันทำไมเล่า
กระโปรงอะ รองเท้า
วีวีวี ประกาศให้รู้ทั้งอำเภอ
มันลื่นอันนี้มันลื่นมีแต่
ว่าเธอคนนั้น คือแฟนฉันบอกให้รู้ทั่วกันว่าเธอคนนั้นคือแฟนฉันถ้าใครยังคิดเข้ามาต่อแย่ต้องเชิญไปออกโหนกระแส แน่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 ให้แกน่ะโดนทัวลงอ้าว ลงลงลงทัวลงอ้าว
คือปากบวมเลย เป็นก้อนเลยค่ะ
อ่ะ one two three สวัสดีประกาศให้รู้ อ่ะทำไงทำไงประกาศให้รู้ไงประกาศให้รู้ทั้งอำเภอว่าเธอคนนั้นคือแฟนฉันเออบอกให้รู้ทั่วกันว่าเธอคนนั้นคือแฟนฉันเออ ดูนมได้ไง
อืม
อ๋อให้กินด้วยได้ไหมคะ ขอกินด้วยนะ กินด้วยค่ะวันนี้มาออกรายการเอ่อ Workpoint กันนะคะทุกคน แสนดีมาแต่แสนดีไม่ได้ออกหรอกแสนดีมาให้กำลังใจ
จะกินจากขวดเหรอ
วันนี้เป็นแม่วัวน้อยนะพี่ๆเห็นแม่วัวน้อยไหม โอ้โห วัวปากเจอไปแล้ว
แม่วัวตำพริก
กินเป็นจอก
หนึ่งจอกคารวะ อ๋อเอาอีกเอาอีก เอาไปเลยหนึ่งจอก เนี่ย <laughs> ดูทำดูทำ เออโอ้ยชื่นใจไหมล่ะ ชื่นใจไหมจ๊ะ ฮะ เอาเล่นน้ำละ
แต่ดีกางเกงเปียกลูกกางเกงจะเปียก
<laughs> โอ้ย เออไอ ไอเตียงอะเขาเรียกว่าอะไรวะเบาะเมาะ
คอต
ที่นอน
ที่นอน
ที่นอนเด็กอะ อะไรเอ้าทำไมที่นอนมันมาพร้อมกับ โต๊ะไอ เตียงอีเกีย เอาไปพร้อมกันเลยไหมหรือว่าไง
เสียงที่พอคิดซื้อมานะ
เออ
หนักๆอะนะ
ใช่มาด้วยกัน มาพร้อมกัน แต่ว่าต้องเอา
อยู่สุพรรณขนไปขนมาเนี่ยนะ
แต่ว่าต้องเอารถกระบะไปรับอะ มันมันต่อไม่ได้ไงมันต่อไปแล้วไง
โอ้ยาก
เออ เอ๊ะ
เมืองจะปรับลงอยู่ข้างล่างแล้ว ปกติอยู่ข้างบนอุ้มเอาได้ค่ะ
เออเด็กน้อยไง
นี่เขาปรับลงขังเด็กแล้ว
มันปรับได้สองระดับ
ต้องไปขันอีกอ่ะขันออกอีก
ถ้าเกิดยังเบบีอยู่ไงเราจะได้ไม่ต้องก้มเยอะไง
มันปรับแบบตื้น ปรับแบบตื้นไม่ต้องก้มเยอะ
หนูจำภาพเออพี่ไม่ได้
อ๋อจะกินเหรอเอาไหมเอาไหมเอาไหม มา
เลี้ยงเนี่ยแป๊บเดียวจริงๆไม่เหมาะเลี้ยงกับพื้นเหมาะสุดแล้ว
คุณพ่อเอาให้หนูหน่อยคุณพ่อเอาให้หนูหน่อย
น้องไม่ผ่านเนาะ
เอาอะไรอ่ะ
มีคอกจบเลย
เออคอกคอก
ไม่เป็นไรหนูมันจะหาแค่นี่เบาะนอนพอ เบาะนอนเตียงเตียงไม่เอา
มันจะง่ายอ่ะ อืมอันตรายอย่าให้เด็กนอนเตียงนอนคอกมีคอก
อืม
อยู่จบเลย
อยู่ยันโตเลยเนาะอืม
ยันโต อืม ซื้อมือสองเขาก็ได้ไม่แพง
คอกอะเหรอ
ห้าหกเจ็ดพันคอกหกฟุตเลย
คอก
หนูย้ายไปย้ายมาสิทั้งคอนโดทั้งบ้านเลย
มือมือมือสอง
บ้านของพร้อมมีไหมของพร้อมมีคอกไหม
มีแต่เดี๋ยวรอดูแม่ว่าแม่เปลี่ยนข้อเก่า
อ๋อ ข้อก็ใช้ยาวๆเนาะ
ใช่
เตียงเรายังมีย้ายเข้าเยอะ
เราเข้าไปนอนขังลูกได้ไม่มีประโยชน์ยาวเลย
หาลูกได้
จริงเราไปทำอะไรก็ปล่อยมัน
จริง ขังคือแบบขังในนั้นแหละยิ่งเดินได้อะ
มีเตียงไม่มีประโยชน์หรอกเพราะใช้แป๊บเดียวประมาณสักสามสี่เดือนแล้วก็ไม่ได้นอนเตียงแล้วเพราะว่าเขา
ก็คลานได้
ลุกได้นี่นั่นได้ไม่ไม่เหมาะ
ได้รับน้ำพริกแล้วยังไม่ได้ชิมเลย อย่าลืมชิมนะ
จริงๆไหม
เออ
ฮัลโหลค่ะ ค่ะ
คำเล็กๆนะโอเค คำเล็กๆไง
ได้ค่ะ
กินคำเล็กๆ เอ้
อย่างนี้เลยพ่อพ่อ
หมายถึงฝั่งกล้องใช่ไหมคะ
พ่อหกฟุตแล้วพ่อแม่นอนได้ด้วย
อืม
เขาก็คงเตรียมอุปกรณ์เขามาเอง
แต่ถ้าห้าฟุตก็นอนได้
ขอบคุณค่ะ
ก็จะเล็กๆหน่อย
ปกติกับใช้กล้องพี่ไปด้วยอะไรอย่างเงี้ย
แซนดี้กิน
อืมทำไมเอ่ย
หรือยังไง
อ่า กินอะไรเนี่ย
เนื้อเหลือเกินนั้นอารมณ์เกินนะ มีติ่งติ่งแล้วนะ
<laughs> กินได้ไหม
ขาตั้งเอามาค่ะ
กินได้ไหมคุณพ่อแงะให้หนูหน่อย
เอาเอา
เดี๋ยวเข้าคอเดี๋ยวเข้าคอ
อมน้ำไหมแม่
อ๋อ
อืม
โอ้โหลึกเหลือเกิน
เออเออลึกไป
อ๋อมันไม่เหมาะ ได้
น้ำยาย่อแย่วเฮ้ย
อ่าอ่าอ่า
ไม่หวานเปรี้ยว
อืม
หนูทำหนูทำได้แค่ไหนพี่พิมพ์มาก็ได้ค่ะหนูจะได้แจ้งบอกเขาเลย
ประกาศได้รู้ทั้งอำเภอว่าเธอคนนั้นคือแฟน
พี่พี่พี่เป็นพิมพ์มาก็ได้ค่ะพอดีติดรายการอยู่
ฝากเพลงใหม่ด้วยนะคะพี่ๆปลายวันที่ยี่สิบห้ากุมภาพันธ์นี้จะมีเพลงใหม่ด้วยนะคะฝากด้วยนะคะ ฝากไหม ฝากพี่ๆไหม ฝากเนาะพี่ให้พี่ๆฟังเพลงคุณแม่เนาะ ฝากยังไงคะบอกพี่ๆดิ ชอบเวลาอยู่กับคุณปูคุณปูอยู่บ้าน
อะไรอะไร
รอเลยทัวร์ลงวันธงชัยค่ะฝากไว้ด้วยนะที่บ้านแดงนะคะไปดู เอ็ม วี กันได้ยี่สิบห้ากุมภาพันธ์นี้นะจ๊ะใช่ไหมจ๊ะ ได้ เพลงคุณแม่มันไหม มันไหม
ตาเขียว
เออ เต้นไหม
ตาก็ยุบยิบนอนไม่อิ่มเลย
เต้นเลยไหม one two three ประกาศให้รู้ทั้งอำเภอว่าเธอคนนั้นคือแฟนฉันบอกให้รู้ทั่วกันว่าเธอคนนั้นคือแฟนฉันอ้าว <laughs> ปักเจอวะเจอมากอะ
เริ่มบวมเริ่มปูดออกมา กระแทกฟันไง
อืม
อยากให้แสนดีไปเที่ยวเกาะสีชัง
อ่ะ
อ่ะ
ทิ้งทำไมอ่ะ
เคี้ยวลูกเคี้ยวเคี้ยว เอาออกไหม
และติดคอแล้วคุณเลิกพอแล้ว
โอเคเอาออกมา
ติดคอ กินไม่ลง
ยังไงลูกเอาออกมาแล้วใช่ไหมออกมายัง
ติดคอติดไม่ได้มันแข็ง
ไหนลูกไหนขอดูหน่อยนะ อยู่ไหนคะ อ๋ออ๋อ
ติดคอติดคอตรงละคอ
กินน้ำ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 
กินไม่ได้
อืม มันแข็ง กลืนไปเลย อืม โอเคไหม
กินข้าวไหมล่ะป้าปอนข้าวเอาไหม
เฮ้ยกินข้าวเลยดีกว่าเนาะ
เอาไหม เอาไหม ระวังเขาลื่นนะบ่อนี้ลื่นลื่น
มาพ่อมานั่งพ่อมานั่งประกบเดี๋ยวลื่น น้องยิ่งโตยิ่งน่ายักกินคำเล็กๆฮะ
อ่ะกินอะไรอีกอะ กินอะไรเข้าไปอีกอะ
กินเมื่อกี้แหละ <laughs> เคี้ยวซ้ำ
แล้วนี่จะอ้ำอ้ำไหมข้าวอ้ำอ้ำไหม
แต่ดีเขาไม่ชอบอะโวคาโดจริงๆนะเมื่อเช้ากินก็แบบอีอะโวคาโด
ไม่ไปแล้วไม่ไปไม่ ลงไม่ลง นั่งนี่
ไปไหนคะรอป้ารอป้าเอาข้าวมาก่อนนะเอ๊ะ
เอาข้าวต้มเอาต้มจืดไหมป้าพามีนะ
ให้ป้าพานะเหรอ
ให้ป้าพาก็ได้กินต้มจืด
ป้าบอกขออะไรที่หวานหวานอ่ะ
ไปไหมป้า
มีอะไรเลี้ยง
เขามีหลายอย่างเปิดดูแค่อย่างเดียวมีต้มจืด
กินข้าว ขอบคุณค่ะอุ้ยกินข้าว อ่ะ
เอาคุณเลือ เอา
ไม่เอาไม่กิน
นี่ไงจะมอง
วันทูที่
เอากินไหมหิวหรือยังไม่หิวเหรอ
หิว
หิวหรือไม่หิว
หิวหรือไม่หิว
ไม่เอา
ไม่หิว
หิวยังไม่เอาเอางงหลายคำสั่ง
เอาไม่เอาไม่รู้อ่ะพยักหน้า
ร้องเพลงไหม
อย่างเดียว
ร้องเพลงไหมได้ได้
ไม่ดี
ร้องเพลงร้องเพลงยังไงกันร้องเพลงโอมเสน่ห์เมตตาจงเกิดแก่ฉัน
ขนาดรองเท้าเราเดินยังเอ็ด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 
หญิงสาวนับร้อยนับพันทยา ได้แล้ว ให้ฉันงามเอาพอถือนะเดี๋ยวแสนดีจะเต้นนะเอาวันที่สี่ให้ฉันงามดังนางบุษบา ดวงตาสดใสดังจันทร์ฉาย ชายเห็นก็ทน ไม่ได้ รำพึงคิดถึงตะเกียงหน้าฉัน
โอ้ไม่ได้มีลูกอมมากินเลย เหงามากเลย
ข้าวอยู่ในคอก็เออไม่ไป อ่ะลองก่อนลองก่อนข้าวอยู่ในคอก็ให้ลืมกลืนให้นอนสะอื้นคิดถึงทุกคืนวันโอมจงรักและมี ในปากอ๋ออยู่ในปากข้าวมันอยู่ในปาก
ปากปาก ในปาก
ชัดมาก
ในปาก
ข้าวจะลืมกลืนแน่ข้าวมันอยู่ในปากอย่าลืมเคี้ยวนะ
ในปากนะแต่นี่บอก
อยู่ในปาก
พี่พี่ได้ยินไหมข้าวมันอยู่ในปาก ข้าวอยู่ในปาก
อ่ะ
ข้าวอยู่ใน
ปาก
ในอะไร ปาก
ปาก
อยู่ในปากเอ้ยแต่นี่รู้ได้ไงอ่ะ
ไม่ได้อยู่ ไม่ได้อยู่ในคอเอ้ยแต่ได้รู้ได้ไงพูดชัดมากเลย
เออ
ปาก
ข้าวอยู่ใน
ในปากอ๋อโอเคค่ะ
ปาก แม่ร้องแบบเดิมไม่แม่ร้องแบบเดิมไม่ได้แล้ว
เก่งมาก เก่งมากค่ะลูกเก่ง
ข้าวอยู่ใน
ในปาก
ปาก เปลี่ยนเปลี่ยนเนื้อใหม่บอกนะการเปลี่ยนเนื้อใหม่
เก่งจังเลย
ปาก
ปาก
โอเคค่ะ
ข้าวอยู่ใน
ปาก
ข้าวอยู่ในปากก็ให้ลืมกลืน
ปากปากปาก
ปากปาก
อะไรฮะ
<laughs> ให้นอนสะอื้นคิดถึง
ขำขำขำจัง
ทุกคืนวันโอมจงรักและมีแค่ แค่อะไรปากแค่มีปากแค่มีปากแค่นั้นพอเลย
ปาก
ว่าหนีไปว่าคนนี้กินข้าวไหม
อย่าได้เปลี่ยนปากนะ
ปาก
อ้าว
ยังต้องเปลี่ยนปาก
<laughs> เออเออเอออะไรเออเออเอออะไรเร็ว เอาเพลงใหม่เอาเพลงใหม่เอาเพลงใหม่
เราลืมนะ
เพลงนี้นะเพลงนี้นะ นานี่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 นา เธอมารับผิดชอบเลยนะ นานี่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 นานา มาทำให้ ปาก
ปาก
ต้องรับผิดปากด้วยนะ
ปาก
แล้วเพลงนี้ล่ะเพลงคุณแม่เพลงคุณแม่ one two three ประกาศให้รู้ทั้งอำเภอว่าเธอคนนั้นคือแฟนฉันบอกให้รู้ทั่วกันว่าเธอคนนั้นคือแฟนฉันถ้าใครยังคิดเข้ามาต่อแย่ต้องเชิญไปออกโหนกระแส นั่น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 ให้แกนั้นโดนทัวลงอ้าวลงลงลงทัวลงแน่แน่ไงนี่ทำงี้แน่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 
มีเสียงด้วยนะมีเสียงด้วยนะ นั่นแน่ด้วยนะ
วันนี้ทำทุกอย่างเลยอ๋อจะไป ข้าวอยู่ใน ในอะไร จุบกันได้ไหมรักกันได้ไหม
อยู่ในอะไร ข้าอยู่ในอะไร
รักโอลามรักจังเลย ข้าวอยู่ในคอก็ให้ลืมกลืนรักพ่อไหม อ๋อจะไปจะไปไปไปอ่ะลงนะลงแล้วถอดรองเท้าไหม ถอดไหมถอดได้นะเดี๋ยวมันลื่นนะ
ป้าบอกไม่ถอดหรอก
ไม่ถอดเหรอ เท้าเปื้อนเหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวป่วย
อ๋อ ระวังระวังระวังลื่นล้มนะโอเค แสนดีอยากเดินไหมเดินเดินให้ป้าพาเดินอ่ะให้ป้าพาเดินไม่ต้องถอดก็ได้ให้ป้าพาเดินนะ เราอยากเดินใช่ไหม เห็นไหมล่ะข้าวอยู่ในปากแล้วมันดิข้าวอยู่ในคอนะจ๊ะ
ข้าวอยู่ในไหนข้าวอยู่ในไหนบอก
ฝากเพลงใหม่ด้วยนะพี่พี่ยี่สิบห้ากุมภาพันธ์นี้แม่จะมีเพลงใหม่แสนดีชอบมากแสนดีพอบอกให้ผ่านแล้วบอกว่าเลิศเลยใช่ไหม
จะเป็นหน้ารายการ
ข้าวอยู่ในปาก คนดูเยอะมากใช่คนมาดูแสนดีใช่ไหมลูกไม่ได้มาดูคุณแม่หรอก เดี๋ยวจะให้แสนดีร้องเพลงเพลงใหม่แม่ ยอดวิวจะได้เยอะๆเนาะ
น่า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 ก่อน น่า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 ไงทำไงทำเสียงไงคะทำปั๊บเลย
แน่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  แน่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  อืมกินขนมปัง ชอบมากขนมปัง อ๋อบ๊ายบาย
ไม่ไหวคุณพ่อ
บ๊ายบายเออใจเย็นนะ คำเล็กๆคำเล็กๆ เมื่อกี้ล้มปากเจาะพื้นไปละ สวัสดีจ้า น้องแพรวสวัสดีจ้า แบตแม่ก็จะหมด คำเล็กๆนะโอ้ยคำใหญ่ไป คำเล็กๆไงเล็กๆๆใช่ไหม คำเล็กๆๆ ไหนโชว์พี่ๆที่แสนดีกินอะไรคะ โอ้ขนมปังใช่ไหม
อันนี้ลองพูดปังก่อน
อันดีคำใหญ่ไป
ปัง
คำเล็ก
ลูก
ปังปังด้วย
ยัดยัดเอาออกมาคำใหญ่ไป
ๆเยอะไปเยอะไปอ่ะคายมา คายมา
อืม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 
มันใหญ่ไปนะติดคอนะ
เคี้ยวได้ไหม ช้าช้าเคี้ยวช้าช้า ช้าช้า ช้าช้าค่อยๆเคี้ยว ช้าช้านะ
ถ้าเคี้ยวไม่ได้คายนะ
เคี้ยว ไอ้แก้มลิงทำไง แก้มลิงทำไงแก้มลิงมันอยู่ในแก้มลิง
อื
แล้วก็คายออกมากิน
ม อืม
เคี้ยวนานๆให้มันหมดก่อน
เยอะๆเคี้ยวเยอะ
เอ้ย
หมดแล้วเหรอ
ๆหมดยังหมดยังไหนขอดูหน่อยอ้าปาก
ยังไม่หมดเลย
หมดแล้วกลืนแล้ว
ยังไม่หมดเลย
อ๋อหมดจริงด้วย
กลืนกลืน
<laughs> เกินไปแล้ว คำเล็กๆคำเล็กๆยังไง A little bit a little more a little bit คำเล็กๆ หมดยังอ้าปากโอ้หมดจริงด้วยกินเก่งจัง
ไม่กินข้าวกินขนมปัง
คือซีแซบเนาะแซบบ่
บ้า
บ่
บอ บอแซบ อืมแซบตีตอนนี้ต้องบอกแซบ
แซบ พูดแซบได้ไหมคะ
แซบหลายตอนนี้ลองพูดสิแซบหลาย พูดได้ไหมคะ อืม
ตาเหมือนจะหลับเลย
ตาไม่ไหวแล้วตาไม่ไหว
ตาเหมือนจะหลับนะก็กินไปด้วยเพลิน
ตาหวานนะนอนไม่อิ่ม
ตาน้องคุณ ตาปรือ ข้าวอยู่ในปากก็ให้ลืมกลืน หม่ำหม่ำขนมปังจ้าสนิกินขนมปังค่ะพี่พี่
ลูกฝรั่งโอ้ดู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 คำเดียวหมดเลยดู
ใจเย็นใจเย็นลูก
ใจเย็นๆนะ เคี้ยวเยอะๆนะ
เคี้ยวนานๆเคี้ยวนานๆนะครับชิ้นใหญ่
คำใหญ่ได้แต่ฉันต้องเคี้ยวเยอะๆนะคะ โอเค
นานๆเคี้ยวนานๆก่อน ข้างนอกเขาก็พื้นอะไรพื้นอย่างนี้ไหมไม่ใช่เนาะ
ข้างนอกมันพื้นอะไรพื้นปูน
ไม่ใช่อย่างนี้นะ นี่มันลื่น
เคี้ยวไงเคี้ยวไงใจฟันฟันอยู่ไหน
สมัยเก่าอะเนี่ยปูเนี่ยประหยัดสุดอะกระเบื้องยาง
นะอ้าปากดิหมดยังอ้าปากก่อน โชว์ดิโชว์ดิ
เอาอีกเหรอคะ แผ่นที่สองไปหมดเลย
กินเก่งจังเลยล่ะ เอาพี่ๆขอหัวใจส้มหน่อยค่ะเวลาเวลาคุณแม่ลงคลิปจะได้เจอกันบ่อยๆนะ
อันนี้ไม่กินข้าวเลยเหรอลูกกินขนมปัง
เวลาลงคลิป พี่ๆจะได้เห็นคลิปแสนดีบ่อยๆนะขอบคุณค่ะ
ก่อนมากินกินข้าวไปห้าคำ เพิ่งตื่นเนี่ย
ขอใจส้มด้วยนะ
โตขึ้นก่อนไปโรงเรียนพ่อทำแซนด์วิชให้แซนดี
เราจะได้เป็น my friend กัน
กินก่อน
ลูกฝรั่งกินขนมปังไปโรงเรียนซ้อมไว้
อืม บางวันก็ขนมปังบางวันก็ข้าวเหนียวนะเนี่ย ขอบคุณค่ะ ขอบคุณติ๊กเกอร์จ้าขอบคุณใจส้มเราจะได้เป็นเพื่อนกันเนาะใช่ไหม แสนดีอยากมีเพื่อนไหม ให้พี่ๆเป็นเพื่อนได้ไหม <laughs> หิวมาก ขอบคุณค่ะ เขาบอกว่าใจส้มเนี่ย เวลาลงคลิปมันจะเห็นกันใช่ไหม เปิด
แม่คุณเข้ามากดให้หรือเปล่า
ไหนแม่คุณไม่มา แม่คุณทำน้ำพริกอยู่ปะ
เหรอแม่คุณยังไม่เข้าเหรอแม่คุณเข้าแม่คุณจะกดให้ปั๊บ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 รัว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 
<laughs> ขอบคุณค่ะ
กระจาย หัวใจกระจายแม่คุณกด
คำเล็กๆไงคะ อืม
อันนี้กินคำเล็กได้ไหมคะ
แซ่บบอ
เล็กไหมเราอ่ะ เย็กเย็ก เย็กเย็ก
โอ้ย กินนมวันละกี่กล่องคะ ตอนนี้เหรอ
สามสี่
สาม กินนมเรื่อยๆ
สามสี่กล่อง
กินพอประทังชีวิต <laughs> แต่ชอบกินข้าว ชอบกินขนม อ๋อ โอเคค่ะ พี่พี่หิวไหมคะ แต่ดีถามพี่พี่พี่หิวไหม แบ่งได้ไหม แบ่งแม่กินหน่อยได้ไหมคะ ขอนิดนึงได้ไหมคะ ขอนิดนึงนะ
นิดจริงๆ <laughs> นิดนิดแบบว่าติดนิ้วก็ไม่มี
โอ้นิดเดียว เออ อืม นิดเดียวจริงๆ แทบมองไม่เห็นเลย กลัวมันจะละลายติดคอจังเลย อุ้ยมันเค็มนะ ปกติมันเค็มหรือเปล่า หรือว่าเค็มขี้มือแสนดี
ไม่เค็ม
นะ นะ มันเค็มขี้มือแสนดี
ไม่เจมแต่นี่บอกไม่เจม แต่นี่เค็มไหมคะ เค็มหรือไม่เจมนะ
อุ้ย จ๋า
สวัสดีค่ะ
อุ้ย อุ้ย ต้องเรียกว่าอะไร
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
แม่อาม แม่อามมาทำผมให้ใครคะ
มีเด็กด้วยเหรอ
แม่อามมาดูผมให้เหรอคะไลฟ์ไลฟ์
ให้ผมให้หนูโอ้มาทำผมให้เด็กเนี่ยสวัสดีค่ะก่อน
สวัสดีค่ะ แต่เด็กไม่ได้เข้ารายการนะคะ
ไม่เป็นไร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  ไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไร
เมื่อกี้ล้มปากปากกระแทกเลย
เหรอ เหรอโอ้ดูตากลมบ้างเลย
เคยเจอกันยังอะ
เจอเจอครั้งหนึ่ง
เจออานุมแมมปะคะใช่ปะเอ๊ะ
ฮะ
เจอตอน
ก็มาก็มาผ่านก็มาหลายรอบอยู่
อ่า
อืมก็มาหลายรอบอยู่
หนูเริ่มโตแล้วค่ะ
อันนี้อันนี้
ปากเจอไปข้าง
หนูได้ดั้งโด่งจากใครลูกโด่งมากเลยลูก
คุณพ่อมั้งคะ ดั้งมันโด่งแต่ว่าโด่งอยู่ข้างล่าง เดี๋ยวโตแล้วมันจะงัดขึ้นมาล่ะคะ
โถได้ดั้งโด่งมากเลยลูกอย่าร้องไห้นะน้ำตาไม่รู้อยู่ฝั่งไหนเชื่อมกันหมดเลยลูก
จะไหลกองอะไรเงี้ย
โตมาเดี๋ยวค่อยไปงัดขึ้นหน่อย
ได้เดี๋ยวให้ปู่เป็นสปอนเซอร์
อันนี้ไปงัดไปงัดที่เกาหลีอ่า
เออให้ปู่
ไปงัด
เดี๋ยว
เป็นสปอน
เกาหลี
ปู่เป็นสปอนเซอร์
เซอร์
อันนี้
นะคะ
อันนี้โตมาไปงัดเกาหลีค่ะ
ยังไม่เข้าเลยไหม
ไม่เขาเอฟว่าให้มาดูแหละ
ฮะดูใคร
เขาบอกให้มาดูผมหนูใครใครบอก
อืม ไม่ได้บอก
อ่ะแล้วใครมาบอกวะ
ผมหนูละ ไม่ว่า ยังอยู่ดียังไม่ได้ทำทำอะไรเลย
เออก็นั่นไง
เอ
เขาบอกว่าใครดีฉันบอกว่า
อ เออ
เดี๋ยว แล้วหนูถ่ายประตูไหนเนี่ย
ยังยัง ไม่รู้ค่ะ
เออ
ยังไม่เรียกเลย
ก็นี่ไงแต่บอกว่ามาดูผมเปล่าเซ็ตว่าเอ๊ะก็ทำเพิ่งลงนะทำไมมาดูเนี่ย
เออ ทำแล้ว ข่าวเฟกนิว วันนี้อัดรายการใหม่เป็นรายการทอล์กค่ะ
หมดอีกแล้วเหรอคะ
เปิดบ้านเมาส์เฮาส์ยี่สิบสามจ้า
กินเร็วจัง กินเร็วจังเลย
แสนดีคำเล็กๆได้ไหมเยอะไปเปล่าลูก เนี่ยเยอะไป
ติดคอนะ
ขอขอโอ้โห เยอะเลยขนาดนี้อ่ะ เห็นไหมคำเล็กๆก็ได้เนาะเราค่อยๆกินก็ได้ใช่ไหมคะไม่ต้องรีบเนาะ เออ คำเล็กๆพอแล้ว ยัดเข้าไป อันนี้เอาไหม ไม่เอาอันนี้มันเก่า ทิ้งก่อนค่ะไปทิ้งก่อน
โดนล็อกเลย
<laughs>
เอาน้ำไหมกินน้ำก่อนไหมกินน้ำก่อนเคี้ยวหมดหรือยังจะให้กินน้ำเคี้ยวหมดหรือยัง
ตาแป๋วตาจะหลับ นอนน้อยนะวันเนี้ยแสนดีอะ
จุด จุด
อิ่มไหมคะอุ้ยท้องปูดเลยนี่
ไปแผ่นกว่าแล้วมีมีทั้งหมดกี่แผ่นสามแผ่น
อืม
สามแผ่นได้
คุณแม่สวยมากขอบคุณค่ะ
สามแผ่นสิบบาทเอง
อุ้ยพุงออก
น่าเอาไปอบ
วง นะ
หน้ามันนิ่มดิน่าเอาไปอบ
เออมันไม่มีขอบเอ้ยมีขอบนี่วะมีขอบ
พอ เหลือแค่นี้อันเดียว
ชอบกินที่มันไอเนี่ยที่มันไม่มีขอบอ่ะ
ไม่ไม่มีอ่ะ
ไม่ชอบกินขอบ
มันไม่มีมันไม่มี
ข้าวอยู่ใน
หนึ่ง
ข้าวอยู่ในไหน
อืมอืมอืม เอา
อุ้ยมีไม้ด้วยมาร้องเพลงกับคุณแม่ดีกว่าเอาไหม หนึ่งสองสามนานี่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 นา เธอมารับผิดชอบเลยนะ น้องมาทำงานด้วย น้องมาให้กำลังใจค่ะ อ่ะร้องเลยร้องเลย อืม one two three อ๋อ